ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการมวยไทยไฟเตอร์ทางช่องนาว ยี่สิบหก ครับ เริ่มต้นคู่แรกกันเลยดีกว่าครับ ในรุ่นพิกัด ห้าสิบสาม กิโลกรัม นักชกในมุมน้ำเงินครับมาจากจังหวัดสุรินทร์ในวัย สิบห้า ปีครับสังกัดค่ายมวยดาบชิดพระแก้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงิน ยอดกัปตันศิษย์เจ๊แต๋ว Ladies and gentlemen, introducing a fighter fighting out of the blue corner, representing Surin, Thailand. fifteen years of age, he training at ดาบชิดพระแก้วยิม Let's hear it for ยอดกัปตันศิษย์เจ๊แต๋ว และคู่ต่อสู้ของเขาครับมาจากจังหวัดสงขลาในวัย สิบเก้า ปี สังกัดค่ายมวยต่อตูมตามยิมครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนักชกในมุมแดง เงินเฮิร์ตไทยจงยิม Ladies and gentlemen, introducing a fighter fighting out of the red corner, representing Songkhla, Thailand. nineteen years of age, he training at ต่อตูมตามยิม Let's hear it for เงินเฮิร์บไทยจงยิม
ยินดีต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่รายการมวยไทยไฟเตอร์ครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบ ธันวาคมครับ ช่องนาว ยี่สิบหกครับถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา ยี่สิบ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับต้องบอกว่านี่คือความมันระดับโลกของแท้ของจริงครับ ช่องนาว ยี่สิบหก ถ่ายทอดสด เจ็ด วัน เจ็ด รายการ เจ็ด วันเต็มแม็กซ์ครับวันนี้ไฮไลท์ของรายการนั้นอยู่ที่คู่ที่ ห้า ของรายการครับเพชรสยามทอพลาน สี่สิบเก้า ครับจะเจอกับบูลาลี่อีชามครับนักชกจากโมร็อกโก หกสิบ กิโลกรัมติดตามชมกันให้ได้นะครับพลาดแล้วจะเสียใจ นี่เป็นคู่ที่หนึ่งของรายการครับเงินเฮิร์บไทยจงยิมจะเจอกับยอดกัปตันศิษย์เจ๊แต๋วครับ ห้าสิบสาม กิโลกรัมเรามาฟังประวัติจากคุณเหมือนคิดแสนสุขกันครับ
ครับผมครับ นักชกฝ่ายน้ำเงินครับยอดกัปตันศิษย์เจ๊แต๋วนักชกวัย สิบห้า ปีจากอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์มีชื่อจริงว่านายจิรายุจงฟุ้งกลาง ปัจจุบันเก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบชิดพระแก้วครับที่จังหวัดสุรินทร์โดยมีดาบชิดพระแก้วเป็นหัวหน้าค่ายและก็ผู้จัดการครับ ตอนนี้ทางด้านยอดกัปตันจะพบกับคู่ชกก็คือเงินเฮิร์บไทยจงยิมนักชกวัยสิบเก้าปีครับจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา เงินมีชื่อจริงว่านายชัยวุฒิวิทยาสมบูรณ์ ปัจจุบันเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยต่อตูมตามครับที่จังหวัดกระบี่โดยมีตูมตามต่อตูมตามครับ เป็นเทรนเนอร์มีคุณแววน้ำจานกระบี่เป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายครับ
เมื่อวันก่อนนี้เราติดตามชมผลงานของทองเฮิร์บไทยจงยิมมาแล้วนะครับวันนี้มาชมผลงานของเงินเฮิร์บไทยจงยิมกันบ้างครับยอดกัปตันจะเป็นผู้ให้คำตอบ เป็นมวยพิกัดห้าสิบสามกิโลกรัมแล้วครับ ถือว่าเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลของเราแล้วครับ กรรมการใจดีรูปวางวาสร้อยครับ เป็นกรรมการผู้ทำหน้าที่บนเวที เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ
ฝ่ายแดงเงินครับฝ่ายน้ำเงิน ปักหลักเดินเข้าหาครับตอนนี้ทางด้านยอดกัปตันครับฮะเป็นถึงยอดกัปตันนี่ถอยหลังไม่ได้ครับเสียชื่อครับ
เจอสวนด้วยแข้งซ้ายแล้วครับเสียหลักไปเองครับยอดกัปตัน
โอ้โหรูปร่างแกนี่โอ้โห
เอาละครับ
หรือว่ากล้ามเป็นมัดๆครับ
เงินนั้นได้ลอยกว่าแล้วครับพยายามจะเน้นที่แข้งขวายอดกัปตันเน้นที่ซ้ายขยับเข้าหาทันทีครับยอดกัปตันประเภทท้าดวลชวนแรกแล้วครับ
ยอดกัปตัน
ท้าตีท้าต่อยครับ
ยอดกัปตันนี่ประเภทท้าดวลชนแล้วครับแต่ฝ่ายฝ่ายแดงนี่มีเงินก็บอกว่าหลักเหลี่ยมครบเครื่องครับ
อืม น่าจะเป็นพี่น้องกับทองเฮิร์บไทยจงยิมแล้วครับเงิน
ครับผมหน้าตาคล้ายๆกันครับ ประเภท เรียกว่าหลักเหลี่ยมลีลา ไอ คิว มวยนี่หนึ่งร้อยแปดสิบครับ
จากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาแล้วครับ ทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วครับเงินแล้วเติมด้วยแข้งขวาโอ้ยยอดกัปตันพยายามจะล็อกใน
โอ้เงินตรงนี้มีหมัดเข้ามาเสริมครับคอยหาจังหวะรอบวกรอสวน
ยอดกัปตันก็ไม่สนแล้วครับ เดินหน้าท้าดวลอย่างเดียวกรรมการต้องเตือนว่าห้ามเกี่ยวเชือก
เอาละครับนี่ เปิดเกมตั้งแต่ต้นนาทีแรกๆผมว่าสนุกแน่นอนครับนี่แหละครับแม็กมวยไทยโดยถ่ายทอดทางช่องนาวยี่สิบหกครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีครับเรียกว่าพี่น้องแฟนมวยติดตามชมทั่วประเทศ
โอ้ ตอนนี้เรตติ้งนั้นครองอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วครับ ทั้งเจ็ดรายการนี่ยืนอยู่หัวแถวแนวหน้าแล้วครับ
เรียกว่าเป็นความภูมิใจของทุกๆคนครับ
โดยเฉพาะทีมงานของแม็กซ์มวยไทยแล้วครับ เงินไม่หนีแล้วครับขยับเข้ามาเกี่ยวได้แล้วตัดล่างเลยครับโอ้โห เล่นงานยอดกัปตันจะเสียหลักเสียเหลี่ยม
จากกัปตันเตะขวาครับโดนเงินเกี่ยวแล้วเททิ้งครับ รอโต้เราบวกเอาแล้วครับแม่ฟรีคิกอย่างนี้ออกไม่ทันครับ
โอ้จังหวะหลุดจังหวะหลวมแล้วครับมาแล้วครับแข้งขวาของเงินโอ้แกเตะขวาต่อยขวาแม่นครับ พยายามจะกระโดดเข่าลอยใส่
ครับเริ่มมีความต่อเนื่องมากขึ้นครับเงินครับใจ โอ้เกี่ยวล้มไปสวยงามครับลูกนี้จับจังหวะได้ดีครับ
อืม ยอดกัปตันยังไม่ท้อเลยครับ วางแข้งซ้ายแล้วล็อกในเงินเสียบด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวา
รัดรัดล็อกล็อกไปเรื่อยครับทางด้านเงินจังหวะสุดท้ายพาเขาชนแล้วก็เด้งตีสวยงามครับทำทำจังหวะดีอ้าวครับยอดกัปตันไม่สนใจครับมีแข้งซ้ายเปิดทางเข้ามาก่อน
โยกมาเงินที่โอ้ยมอนยันหลักลูกนี้เออ
โอ้โหเสียวก้นกบจะแตกครับลูกนี้ครับหล่นลงไปไม่ทันระวังตัวครับยอดกัปตันโอ้ยโดนหมัดขวาอีก
กล้าบวกกล้าแลกกล้าสวนเลยครับหมัดกับแข้งยอดกัปตันพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายครับเงินนั้นสวนด้วยหมัดขวามาอีกแล้วครับหมัดกับแข้ง
โอ้เป็นจังหวะวางแข้งซ้ายของทางด้านเงินครับเตะเข้าเต็มกลางหลังครับลูกนี้เลี้ยวเลยครับทางด้านเงินแม่ รับไปเยอะไม่ได้ครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
Muay Thai Fighter.
เราไปที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับโอ้โหต้องบอกว่ายกแรกของคู่แรกเปิดหัวประเดิมรายการ มวยไทยไฟเตอร์วันนี้สนุกดุเดือดเหลือเกินครับ เงินนั้นมีเตะขวาต่อยขวาแล้วครับในขณะที่ยอดกัปตันนั้นเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ นี่ครับจังหวะหลุดจังหวะหลวมเจอแข้งขวาแล้ววงใน พยายามจะกระโดดเข้าลอยใส่ดึงนิดนึงแล้วถีบนี่ครับโอ้โหมอนยันหลักครับ อืม ก้นกระแทกอย่างที่คุณเหมือนคิดว่าเลยครับก้นกบแทบพังเลยครับ เอาแล้วครับว่ากันต่อยกที่สองครับมาอีกแล้วครับแข้งซ้ายของยอดกัปตันทักทายมาหนักๆแรงๆเลยครับ
นี่แหละครับเปิดหัวได้ดีครับทางด้านยอดกัปตันตอนนี้ยกที่สองแล้วครับกินเปล่าไปหลายครั้งครับแม่เปิดหัวเปิดตัวเอาไว้สวยงามครับ
ซ้ายกับขวาแล้วครับดูว่าจังหวะใครดีกว่าขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวา ยอดกัปตันวางซ้าย
ยกแรกนั้นเป็นลีเดียรอครับโดนวางแข้งไปหลายชุดครับยกนี้ยอดกัปตันไม่ถอยนะครับ เดินเบียดถึงตัวขยับวางแข้งซ้ายเอาละครับเริ่มทำผลงานได้
ซ้ายกับขวาแล้วครับเงินนั้นพยายามจะเน้นที่หมัดขวาเจอแข้งซ้ายโอ้ยแกเตะขนาบก็บริเวณท่อนแขนแล้วครับเตะให้ล้าครับ
โอ้โหนี่แหละครับกลายเป็นว่าต้นเกมนี่ทางด้านยอดกัปตันนี่หาจังหวะวางแข้งได้งามๆหลายชุดด้วยกัน
รู้ว่า ทางฝั่งของเงินนั้นมีหมัดขวาที่อันตรายแกเตะตรงท่อนแขนขวาเลยครับ
เห็นไหมครับเตะตรงบริเวณหัวไหล่ครับเตะให้ล้าเตะให้น้ำหนักหมัดลดลงครับ
ลูกอย่างนี้พุทธาน้อยวรวุฒิแหละครับเก่ง เอาละครับลูกบอล มอนยันหลักของยอดกัปตันเอาคืนครับ
โอ้โหทบต้นทบดอกครับตอนนี้ยอดกัปตันมั่นใจมากขึ้นครับ
โอ้ยัดด้วยซ้ายแล้วกดลงมาเสียบด้วยขวาเลยครับโอ้ยอดกัปตันเร่งเกมนะครับ
โอ้ต้องดูว่าเงินนี่ไปเหยียบสายไฟหรือเปล่าพี่อ้นช็อตไปดื้อๆครับ
โอ้
เกมผ่อนลงไปเห็นได้ชัดครับตอนนี้ทางด้านเงิน
ย จังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายของแกทำได้ดีครับอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับแกเตะบริเวณต้นแขนครับเตะไอ้ล้า
นี่แหละครับเก็บอาวุธเด็ดของคู่ต่อสู้ให้ได้ครับเตะไปที่บริเวณหัวไหล่ เงินนี่พอต่อยขวาไม่ได้นี่อาวุธเริ่มเรียกว่าทอนประสิทธิภาพไปเยอะครับตอนนี้
เอาละครับหมัดซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายของยอดกัปตันขยับเข้ามาเจอแข้งขวาคนละดอกคนละทีเลยครับใครดีใครอยู่
ตอนนี้เงินต่อยไม่ได้ยังมีลูกเตะขวาครับเอาแล้วครับแม่มีลูกแก้ลูกกันมีลูกแก้เกมมาสู้ครับเงิน
อืม เงินขยับมาดึงนิดดึงคืนด้วยแข้งขวา ยอดกัปตันพยายามจะโยกเข้ามาเงินก็ไม่หนีเลยครับ
เอาเกมทันกันแบบนี้นี่สนุกดูเดือดแน่นอนครับ ซ้ายกับซ้ายหาจังหวะวางแข้งครับแข้งซ้ายของนั้นครับยอดกัปตันกับแข้งขวาของเงิน
พยายามจะดึงจังหวะเลยครับเงินโยกเข้ามาทิ้งด้วยฮุกซ้ายโอ้ย
โอ้ยเหลือเชื่อครับเอาแล้วครับนี่หมัด้ขวาต่อยไม่ได้ยังมีหมัดซ้ายมาแก้เกมครับ
โอ จังหวะหลวมเข้ามาพยายามจะเตะซ้ายครับเจอฮุกซ้ายครับ ร่วงเลยครับ
โอ้ยไปกันหมัดขวาอย่างเดียวไม่ได้ครับทางด้านยอดกัปตัน
เอาละครับว่ากันต่อครับเสียหนึ่งนับไม่เสียหายเอาอีกแล้วโดนอีกแล้วครับไม่จำไม่จำ
โดนครับแม่ โดนหมัดซ้ายในทีเดียวยังหนึ่งแต้มครับแต่อย่าโดนบ่อยๆครับ
โอ้โห เอาละครับยอดกัปตันพยายามขยับเข้ามาเงินเก็บอาวุธแล้วครับเริ่มฉลาดแล้วแล้วเน้นที่แข้งขวาตบด้วยฮุกซ้ายอีกแล้ว
นี่แหละครับหมัดซ้ายมาแล้วครับหมัดซ้ายของด้านเงิน
โอ้แกต่อยฮุกซ้ายนี่ต่อยได้ดีครับ
โอ้ยลอยครับลูกนี้โดนหมัดซ้ายเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
หมดยกที่สองครับเดือดจริงๆครับ
Muay Thai Fighter.
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลยครับ อย่างที่คุณเหมือนคิดว่าแหละครับระวังหมัดขวาแต่หมัดซ้ายมาโดยไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจระวังครับ
ก็ไปเตะ คือเตะแขนขวาจนแขนขวาล้าครับแต่ลืมไปว่าจะมีหมัดซ้ายครับ
โอ้โห โดนเข้าไปนี่ เห็นดาวแล้วยิบระยับเลยครับคอพาดเชือกเลยครับดูครับช้าๆตุ้มเข้าไปโอ้ย ไม่น่าจะฟื้นด้วยนะครับโดนกระโดงคางพอดีแต่ยังยิ้มได้ โอ้แล้วหลังจากนั้นนี่โดนตลอดแล้วครับเอาละครับว่ากันต่อยกที่สามครับ
เอาละครับเกมดูเดือดมากขึ้นครับตอนนี้ทางด้านยอดกัปตันโดนเป็นหนึ่งนับครับต้องเร่งเกมต้องหาจังหวะพลิกเกมให้ได้
โอ้โห หมัดขวานี่ไม่โดนแต่โดนหมัดซ้ายครับ
แขนขวาล้าก็จริงครับแต่หมัดซ้ายนี่ยังใช้การใช้งานได้ดีครับทางด้านเงิน
ยังอยู่เลยครับยังอยู่ครับเหมือนแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับต่อยขวาไม่ได้ต้องต่อยซ้ายครับฮุกซ้ายครับ
โอ้นี่นะครับการแก้เกมการเตรียมตัวนี่มีส่วนสำคัญครับอ้าวโอ้ยเมาครับลูกนี้โอ้ยลงไปอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ ย โอ้โห
โอ้
เออ
โดนไปอีกเป็นครั้งที่สองครับทางด้านยอดกัปตัน
อืม
แหมจุดพลิกเกมนี่โดนหมัดครับ อาวุธอื่นนี่สู้ได้หมดครับยอดกัปตัน
โอ้โหเอาแล้วครับพยายามจะเล่นเกมแล้วครับเงินพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาหมัดขวาหมัดขวามาหมัดขวามาหมัดขวาที่ไม่โดนนะครับ
โอ้ตอนนี้หายล้าแล้วครับต่อยได้แล้วครับหมัดขวาของทางด้านเงิน
เออ โอ้โหแล้วดูครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาอย่างที่คุณเหมือนคิดว่าครับหมัดขวานี่ไม่โดนแต่หมัดซ้ายนี่โดนตลอดครับ
เอาไว้ใส่หลอกหรือเปล่าครับหมัดขวา
เออ มาอีกแล้วครับ พยายามจะทิ้งด้วยขวาตรงแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายปักด้วยศอกซ้าย
โอ้โหจัดชุดใหญ่ให้เลยครับตอนนี้ทางด้านเงิน
อือหือ มา
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวครับรถรับไปเยอะครับรับอยู่ถึงหน้ามุมแดงครับทางด้านค่ายทางด้านมุมของทางด้านเจ้าเงิน
อืม อืมพามาต่อยถึงหน้าบ้านเลยครับ โอ้โห เล่นงานเอายอดกัปตันหนึ่งครับออกอาการให้เห็นแล้วครับกรรมการต้องยุติการชก เป็นการตัดสินใจของกรรมการแล้วครับโอ้โหดูครับนี่ครับ หลวมมานี่เจอฮุกซ้ายตลอดครับ โอ้วันนี้ใครยกหมัดซ้ายใครยกมือซ้ายนี่ยอดกัปตันนั้นสะดุ้งแน่นอนครับ โอ้นี่ครับดูครับจังหวะโดนนี่แกไม่ปล่อยวินาทีทองให้ผ่านแล้วครับ ทิ้งขวาเข้าไปโอ้โหล่วงครับ พยายามจะเน้นย้ำเลยครับย้ำคิดย้ำทำย้ำต่อยเลยครับ โดนเข้าไปนี่ถึงกับเป๋ออกอาการให้เห็นครับ กรรมการนี่พิจารณาแล้วละครับ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายก็เลยต้องยุติการชกครับ ต้องเคารพการตัดสินใจของกรรมการแล้วครับ เอาละครับไปลุ้นกันต่อบนเวทีครับ
โอ้โห มวยไทยไฟเตอร์ครับ เปิดหัวคู่แรกก็ดูเดือดกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่ก่อนจะไปฟังการชูมือครับ เราไปลุ้นเงินรางวัลกันดีกว่าว่าจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ดวัน เก้า รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Watch all the action live anywhere in the world on Max มวยไทย Facebook and Max มวยไทย Mobile App. Download now on iOS and Android. Fighter for Blue and Red Corner Max มวยไทย Mobile App.
โอ้โห ความดูเดือดไปแตะที่ เก้าสิบ องศาคว้าเงินรางวัลไฟเตอร์ไปครองทั้งคู่ครับ We have a winner by way of technical knockout Red corner เงินเฮิร์ตไทยโจ.